Happy Easter everyone สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruk World นะคะ และในคลิปคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูว่าในเทศกาลวันอีสเตอร์ที่อังกฤษเรามีอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งที่โรงเรียนมัธยมของเรานะคะ ก็จะมี Easter Egg Hunt หรือว่าเราเนี่ยก็จะไปตามหาไข่ช็อกโกแลตที่ซ่อนอยู่ในป่าในโรงเรียนอะไรเงี้ยไปเรื่อยเลยค่ะ ซึ่งนี่เพื่อนเราก็ได้มา อีสเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ได้กินช็อกโกแลตเยอะมากมากมากเลยค่ะทุกคน และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะดูบรรยากาศ Easter Egg Hunt นะคะ วิ่งไล่จับตามหาไข่ช็อกโกแลต ก็สามารถไปดูบรรยากาศได้บนคลิป Easter Egg Hunt ที่หนูเคยลงได้เลยค่ะ
Oh my god, yes!
ซึ่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อังกฤษนะคะ มีขาย Easter eggs แบบ different kinds of Easter egg เยอะมาก คือใครชอบแบรนด์ไหนเขาก็ทำ Easter egg กันหมดเลยค่ะ สำหรับใครที่มาอังกฤษนะคะ ห้ามพลาดช็อกโกแลตที่เรียกว่า mini egg ซึ่งเขาอะค่ะ จะผลิตอะแค่ช่วงอีสเตอร์เท่านั้น คือมันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน และสัญลักษณ์ของช่วงอีสเตอร์นั่นเองก็เป็นน้องกระต่ายนะคะ แล้วก็ขอเอาน้องกระต่ายมาฝากคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ สำหรับสายเนยถั่วนะคะ แบรนด์ Reese's Peanut Butter Cups เนี่ยเขาก็ทำเป็น Easter egg เหมือนกัน แล้วก็ Kit Kat Smarties บอกเลยว่าทุกแบรนด์จริงๆ นี่ Mini Egg ที่เราแนะนำให้ทุกคนกินเขาก็ทำเป็น Mini Egg แบบใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะทุกคน อีสเตอร์นี้นะคะ เราก็ได้กระต่ายน้องแบรนด์ลินมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวค่ะ ซึ่งคุณครูเรานะคะ ซื้อให้ตอนที่แสดงละครเวทีที่โรงเรียนเสร็จค่ะ นี่ แล้วก็ได้กุหลาบมาด้วยหนึ่งดอกค่ะ ขอ spoil นิดนึงนะคะ ว่าตอนเราเล่นละครเวทีเนี่ย ต้องรับบทเป็นนักเลงด้วยนะเนี่ย <laughs> ซึ่งไข่ช็อกโกแลตอีสเตอร์เนี่ยบอกเลยว่าใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะทุกคน กินแล้วคืออิ่มเลย นี่มีใครเคยลองกินช็อกโกแลต Maltesers ไหม อันเนี้ยก็คืออร่อยมาก ที่อังกฤษเรามีเป็น celebrations box ด้วยนะคะ คือจะมี Twix มา Maltesers Bounty Milky Way รวมกันอยู่ใน Easter egg เลยมันดีมากค่ะ อันนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม กับ Kit Kat นะคะ ขวาร้ายซ้ายดี เอ็ม แอนด์ เอ็ม หรือ Kit Kat ดีคะทุกคน แต่ที่ surprising ที่สุดเลยคือ Guinness ค่ะทุกคน แบรนด์ Guinness Stout ที่เขาทำเบียร์ค่ะ มาทำ Easter egg ด้วย พูดถึง Dark Beer Guinness แล้วเราเพิ่งอบ Guinness Cake ไปค่ะ ซึ่งเป็นเค้ก Dark Beer อร่อยมากๆเลย เรากับเพื่อนๆทำกันที่โรงเรียนนะคะ และเราก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบ ใครชอบคลิปแนวไหนอยากดูคลิปสไตล์ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย